สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Ford เก๋ Channel นะคะ วันนี้เก๋อยู่กับรถรุ่นนะคะ XLS นะคะ เป็น สี่ ประตูยกสูงนะคะ เกียร์ออโต้ หก สปีดนะคะ ราคาขายนะคะ ไม่รวมชุดแต่งนะคะ อยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นนะคะ ส่วนลด หนึ่งแสน บาทนะคะ หรือลูกค้าจะเลือกรับนะคะ เป็นชุดแต่งฟรีๆแบบคันนี้เลยนะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็มีนะคะสำหรับในรุ่นของ XLS นะคะ เครื่องยนต์นะคะ เป็นดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังแรงม้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร คันนี้นะคะ แต่งสวยๆ หล่อๆ พร้อมส่งมอบให้กับคุณลูกค้าที่จังหวัดชลบุรีแล้วนะคะ คันนี้นะคะเป็นสีดำแต่งอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเก๋พาไปนำชมค่ะ
ด้านหน้าของตัวรถนะคะ บนฝากระโปรงนะคะ ติดตั้งนะคะ เป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะทำเป็นสี two-tone นะคะ สีดำเงาตัดด้วยดำด้านนะคะ แล้วก็ตรงกลางนะคะ เป็นขีดสีแดงนะคะ โลโก้นะคะ เป็นมามาแตงสีแดงเลยนะคะ ตัวกระจังนะคะ ด้านหน้ามีการเปลี่ยนนะคะ เป็นฟอนต์ภาษาอังกฤษนะคะ F O R D นะคะทำเป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยสีแดงนะคะ พร้อมด้วยไฟจิ๋วนะคะสามจุดนะคะ ตัวขอบกระจังนะคะ ก็ใช้เป็นสีแดงตัดนะคะ เพื่อเพิ่มความโดดเด่นนะคะ ให้กับตัวกระจังนะคะ ไฟของ XLS นะคะ เป็นแบบ Multi Reflector นะคะ พร้อมด้วยไฟวิ่งกลางวันนะคะ ในรูปแบบของ C-Cam นะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ฝาครอบไฟหน้านะคะ พร้อมด้วยตัวอักษรนะคะ Ranger สีแดง คันนี้นะคะ ก็จะเน้นดำตัดด้วยสีแดงนะคะ สวยๆเลยนะคะ ด้านล่างนะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ พร้อมด้วยคิ้วโครเมียมนะคะ อันนี้มีมาจากโรงงานแล้วนะคะ ด้านข้างนะคะ คิ้วล้อหกนิ้วนะคะ แบบมีหมุดนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ มีหมุดหรือไม่มีหมุดนะคะ
มีการเปลี่ยนนะคะในตัวของแม็กและยางนะคะ เป็นแม็กสิบแปดนะคะ ลายเป็นของ Oasis นะคะ ดำขีดด้วยสีแดงนะคะคันก็เป็นลายใหม่เลยนะคะของ Oasis นะคะ ส่วนของตัวของไซส์ยางนะคะ ก็ใส่อยู่ที่ สองห ห้าหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะคะ ยางเป็น all terrain ของ ซูเมกนะคะ ตัวใหม่นะคะ คันนี้นะคะ ใหม่เลยนะคะ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ตัว Ford นะคะ จะตัดโลโก้นะคะ ตัวเทอร์โบออกนะคะ กระจกมองข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวนะคะ ตัวกระจกนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ปรับนะคะ แล้วก็พับไฟฟ้านะคะ ด้านบนนะคะ ติดตั้งนะคะ เป็นราวหลังคานะคะ ทรงสปอร์ตนะคะ ก็เป็นสีดำนะคะ กันสาดติดตั้งให้เรียบร้อย ฟิล์มก็ติดตั้งให้เรียบร้อยคันนี้นะคะ พร้อมส่งมอบให้กับคุณลูกค้าที่จังหวัดชลบุรีนะคะ เบ้ารองมือกันรอยติดตั้งให้แล้วนะคะ มือจับรุ่น XLS นะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ สติกเกอร์คันนี้นะคะ เลือกลายม้านะคะ เป็นสีแดงนะคะ ตัดกับตัวรถสวยๆเลยนะคะ ด้านท้ายนะคะ roll bar ติดตั้งเป็นของ Outlander นะคะ รุ่น จี ที นะคะ บันไดขึ้นด้านท้ายนะคะ มีมาแล้วนะคะ ไฟท้ายนะคะ เป็นแบบ Multi Reflector นะคะ เพิ่มเติมนะคะ ครอบไฟท้ายนะคะ ตัวไฟเบรกดวงที่สามนะคะ อยู่ที่ฝากระบะท้ายนะคะ ตั้งนะคะ กาบฝาท้ายนะคะ ตัวอักษร F O R D นะคะ เป็นตัวใหญ่นะคะ เป็นดำตัดด้วยสีแดงนะคะ พร้อมด้วยเว้าโลโก้นะคะ กล้องถอยให้ด้วยนะคะ ติดตั้งอะคริลิกนะคะ สีแดงนะคะคำว่า Ranger นะคะทำให้ฝาท้ายนะคะ มีความโดดเด่นขึ้นมาเลยนะคะ ตัวของกันชนท้ายนะคะ ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ รับชมคลิปนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับในรุ่นของ XLS นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจในรุ่นนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามนะคะ โปรโมชั่นกับเก๋ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด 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 แอดไลน์จากเบอร์โทรได้เลยนะคะ เก๋ฝากช่องทาง YouTube ด้วยนะคะ ชื่อช่อง Ford เก๋ Channel เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ เก๋จะมารีวิวนะคะ ชุดแต่งแบบไหนรถรุ่นไหนนะคะ ของตัว Ford นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เก๋ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ